นนะคะ ส่วนคนเล็กที่มีปัญหา ตอนนี้แข็งแรงดีอายุ 13 ขวบ ได้ทานยาคุณหมอแล้วก็แข็งแรงแล้วก็เรียนหนังสือเก่งมาก
จากที่เราไม่เคยฝันว่าเราจะได้มีบ้านหรูๆกับเขา มีรถเบนซ์หรูๆขับกับเขา สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดมันเป็นของเราแล้วนะครับ
ดิฉันก็เลยมีความภาคภูมิใจว่า วันนี้หมอเส็งไทยแลนด์ให้ดิฉันได้มากกว่า ทุกคนมองหาอนาคตที่ดี
ปัจจุบันนี้เนี่ยผมทำธุรกิจหมอเส็งเป็นอาชีพทั้งครอบครัว ผมได้ทำ center เองที่อ้อมน้อยลงทุนไปกว่า 12 ล้านบาท และวันนี้ธุรกิจหมอเส็งได้ตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการได้ทุกเรื่อง
ครอบครัวมีความสุข ได้มาทำหมอเส็งกันเต็มตัวทั้งครอบครัว มีเวลาแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันบ้าง ไปทำบุญทั้งครอบครัว
จากอดีตที่มองไม่เห็นอนาคต แต่วันนี้นะครับชีวิตเรากำหนดเองได้ นะเพราะธุรกิจหมอเส็งให้ชีวิตกับพวกเรา เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกว่า คนถ้าขยันไม่ถูกงาน ไม่ถูกอาชีพ ชาตินี้ก็รวยไม่ได้
ณ ปัจจุบันนี้นะคะเราเข้าสู่ปีที่ 14 แล้วนะคะ ซึ่งเราเปลี่ยนชื่อเป็นหมอเส็งไทยแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเริ่มก่อตั้งขึ้นมาคือบริษัทฉัตรสุริยะ 2002 จำกัด เปลี่ยนมาเป็นบริษัทแสงสุริยะฉัตรและณปัจจุบันหมอเส็งไทยแลนด์ก็ต้องไม่ธรรมดาใช่ไหมคะ คุณหมอเส็งเริ่มคิดจะสร้างรีสอร์ทค่ะ คุณหมอคุณเล็ก พร้อมกับผอ.ทุกท่าน มอบค่ะ มอบสิ่งนี้ให้กับสมาชิกทุกท่านทุกภาคเลยนะคะ จะไม่เป็นของใคร จะเป็นของสมาชิกหมอเส็งไทยแลนด์นะคะ สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาวัตถุประสงค์คือ เราอยากให้สมาชิกของเรามีสถานที่ที่มาร่วมกิจกรรม มาร่วมรักสามัคคีทำอะไรก็ได้ที่ให้กลมเกลียวกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหมอเส็งนะคะ พื้นที่รีสอร์ทแห่งนี้ทุกตารางนิ้ว ทุกตารางเมตร มันเป็นของคนหมอเส็งนะคะ
อันเนี้ยเพื่อบริการสมาชิกนะครับ ไม่ว่าภาคเหนือภาคใต้ที่อยากมาเที่ยวทะเลอย่างเงี้ย ต่อไปท่านจัด ทัวร์มาก็ได้ เวลาประชุมมาประชุมที่นี่ก็ได้ ทุกอย่างเนี่ยผมทำมาเพื่อพวกท่าน เพราะพวกท่านเวลาอยู่กับ หมอเส็งไทยแลนด์เนี่ยท่านจะรู้เลยว่า บริษัทเรามีอะไรเยอะแยะ แต่บริษัทอื่นนะ ที่ตั้งบริษัทแห่งเดียวเขาไม่มีอะไรเลย เขาจับเสือมือเปล่า แต่ผมไม่ใช่ฮะผมก็เอาสิ่งเหล่านี้มาตอบแทนพวกท่าน นะครับ ขอให้พวกท่านมั่นใจนะครับ ว่าอยู่หมอเส็งแล้วจะรวย อยู่หมอเส็งแล้วมั่นคง นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับสวัสดีครับ
วันนี้ เราพร้อมแล้วที่จะก้าวไปพร้อมกับสมาชิกทุกคน เพื่อสร้างโอกาสใหม่ในชีวิต สร้างความยั่งยืนในธุรกิจ และเราจะก้าวไปสู่สากลพร้อมกัน กับ หมอเส็งไทยแลนด์ สมุนไพรไทย ก้าวไกลสู่สากล ด้วยความจริงใจ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และความตั้งใจที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้พ้นจากโรคภัย จนทุกคนขนานนามว่า หมอเทวดา จากวันนั้นจวบจนถึงวันนี้ ท่านยังคงมุ่งมั่นนำพา บริษัทหมอเสร็งไทยแลนด์จำกัด ก้าวสู่ปีที่ 14 อย่างแข็งแกร่งและมั่นคง คุณหมอฉัตรชัยแสงสุริยฉัตร และผู้ที่อยู่เคียงข้างท่าน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแรงใจสำคัญจากนี้และตลอดไป คุณนิพาแสงสุริยฉัตร พร้อมลูกชาย เด็กชายฉัตรสุริยะแสงสุริยฉัตร หรือน้องโป๊ยเซียน ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับทั้งสามท่าน สู่เวทีอันทรงเกียรติ กับเวทีแห่งฝัน วันแห่งเกียรติยศ หมอเส็งฉลองชัย ก้าวไกลสู่ปีที่ 14 ครั้งที่ 17
ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังที่สุดต้อนรับคุณหมอเสงคุณเล็กและน้องปอยเซียนพร้อมทั้งร่วมแสดงความยินดีให้กับพวกเราชาวหมอเสงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ครับผม ครับผม
ครับสวัสดีนะครับ ท่าน สมาชิกทุกท่านนะครับผู้นำของบริษัทและผู้บริหารนะครับ ต้องขอบคุณครับที่มากันเรียกว่าทุกภาคของประเทศไทย แม้แต่ประเทศลาวก็ยังมาถึงบริษัทหมอเส็ง ในวันนี้ นะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมต้องขอขอบคุณครับท่านที่ วันนี้ได้รับเสื้อเกียรติยศ นะทุกระดับนะครับต้องขอบคุณอย่างยิ่งครับ นะครับ ปีหนึ่งนะฮะก็อาจจะ มีการ แจกเสื้อเกียรติยศนะฮะอาจจะปีละครั้งสองครั้งต่อไปนะครับต่อไปจะอาจจะมีปีละครั้งสองครั้ง ซึ่งเรียกว่า ต้องผมอยากจะพูดอย่างนี้ครับพูดว่าท่านที่ได้รับเสื้อเกียรติยศเนี่ยทุกท่านเนี่ยมีความรู้แล้วนะครับ มีความชำนาญแล้วในการค้าขาย นะครับ ท่านผู้ที่รับเสื้อเนี่ยมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในการขายตรง บริษัทหมอเส็งเนี่ย เรียกว่าเจริญเติบโตมา13 ปี 14 ปีแล้วนะครับ ทุกปีที่ผ่านมานะครับรายได้ของสมาชิก ทุกคนได้รับครบหมดสมบูรณ์หมด แม้แต่บาทเดียวทางบริษัทก็ไม่เคยขาดใจพวกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมไม่อยากให้ท่านอยู่กับหมอเส็งแล้วไปไหน ผมอยากให้ท่านอยู่กับหมอเส็งแล้วอยู่นานๆความสำเร็จของคนเรานะครับอยู่ที่ขยันหมั่นเพียร ท่านทำอาชีพขายตรงก็ตั้งใจทำไปเลย ท่านจะอยู่บริษัทไหนก็ได้ไม่ใช่หมอเส็งก็ได้ ขอให้ตั้งใจทำอาชีพที่ท่านทำอยู่ นะครับและทำตามระบบ ที่บริษัทตั้งเอาไว้ตั้งเอาไว้ เวลาอบรมยังไงท่านเอาไปใช้ เพราะว่าขายตรงเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าใช้ระบบเรียกว่าเป็นทีมหรือหมู่คน ถ้าหัวหน้าทีมมีคนเยอะ มี500 1,000 2,000 3,000พวกนี้รับเงินเป็นเดือนละเป็นล้านทั้งนั้นเลย และท่านที่มาใหม่นะครับไม่ต้องห่วงว่าบริษัทนี่ไม่ยุติธรรม แผนการตลาดของบริษัทนี่ยุติธรรมหมดแล้ว ท่านจะได้รับตามระดับขั้น ไม่ต้องอิจฉากัน นะครับท่านจะอิจฉาท่านต้องคิดอย่างเดียวปีหน้ากูจะเหนือมึงอย่างเงี้ย ต้องขยันมากกว่า คนที่เขามีรายได้กับเรา นะครับ คนเราอยู่ที่จิตใจนะครับถ้าจิตใจเราคิดดีทุกอย่างจะได้ดีหมด นะครับเพราะฉะนั้นอะไรกันแล้วแต่ขอให้ใช้สมองเป็นตัวคิด อย่าเอาอารมณ์ ไม่มีบริษัทไหนหรอกที่ ผู้นำบริษัทจะได้เงินเป็นล้านล้านเป็น13 ปีต่อเนื่องไม่มีนะครับมีหมอเสงเท่านั้น ท่านไม่ต้องห่วงไม่ต้องเรียกร้องอะไรจากผม ผมจะรู้ดีว่าตลาดจะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ นะครับท่านไม่ต้องกังวลนะผมจะเป็นผู้ดูแลเอง นะผมเองขอให้ท่านมั่นใจในบริษัทหมอเสง นะครับบริษัทขายตรงเยอะ นะครับคนที่เคยไปแล้วไม่ประสบสำเร็จแต่ท่านชวนกลับมาใหม่ มาเริ่มต้นใหม่นะครับผมไม่รังเกียจ นะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยขอให้มีความมั่นใจกับบริษัทเท่านั้น นะครับ ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะทุกท่านที่มาจากทางไกล ทุกภาคนะแม้แต่สวป.ลาวเลย
ใช่ค่ะสปป.ลาว
เราก็เรียกไม่ถูกแก่แล้วชักเลอะเตือนเหมือนกัน นะฮะ ก็มาถึงที่นี่ต้องขอบคุณนะครับ นะฮะต้องขอบคุณที่มาทุกท่านที่มาวันนี้ผมเชื่อว่า ท่านมั่นใจบริษัทนะครับขอเวลาอีกหน่อยปีหน้าเห็นกัน นะฮะ ว่าบริษัทจะ ขึ้นไปสู่บนฟ้าไหม นะครับปัจจุบันขายตรงเนี่ยมันถือเป็นอาชีพระดับสอง ของการทำธุรกิจ ปีหน้าเราจะก้าวสู่ธุรกิจอันดับหนึ่ง ของประเทศไทย อ้าวเชิญคุณเล็กพูดหน่อยนะครับ
ก็วันนี้นะคะคุณเล็กพร้อมกับคุณหมอเสงครอบครัวแสงสุริยฉัตรนะคะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มีน้ำใจเล็กรู้ว่าทุกท่านที่มาเนี่ย ต้องมาด้วยความรักความศรัทธาของคุณหมอเสงความรักความศรัทธาของบริษัท หมอเสงไทยแลนด์นะคะ สิ่งที่คุณหมอได้กล่าวมาทุกคำพูดคือเป็นความรู้สึกจากใจของคุณหมอจริงๆเพราะว่าเล็กอยู่ใกล้ชิดท่านเล็กทราบว่าทุกวันที่ท่าน นั่งดูทีวีนะคะถึงท่านจะพักผ่อนแต่สมองท่านจะคอยคิดเสมอว่า ท่านจะทำอะไรให้ลูกๆของท่าน ใจเย็นๆนะคะ เราสองคนสัญญาว่า พวกเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน พวกเราจะอยู่ดีกินดี มีอะไรที่สมบูรณ์อย่างที่คนอื่นเขาเป็นกัน เมื่อกี้เล็กได้ดู VTR คือเล็กเห็นว่า คือเราสองคน ภูมิใจมากๆ เราสองคนไม่ต้องการอะไรแล้ว เราสองคนอยากให้ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ ขึ้นฉัตรเพชรให้ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านตั้งใจ ปีใหม่แล้วขอให้ทุกท่าน ชนะแข่งกับตัวเอง แข่งกับใจตัวเอง แล้วขอให้ตั้งมั่นในบริษัทหมอเส็ง เพราะว่าคุณหมอเส็งเป็นผู้ที่ให้จริง ๆ แล้วก็มีความรักเป็นห่วงทุกๆคนนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแต่ฉัตรเพชรระดับร่าง ระดับเพิ่งเริ่มเข้ามาบ้านของเรา คุณหมอยิ่งห่วงใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่าน โชคดีแล้วนะคะ ที่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ เราสองคนได้มาเราก็จะไม่เก็บค่ะ เราเป็นผู้นำเราต้องเป็นผู้เสียสละนะคะและตอนนี้เราก็ณปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ได้สร้างรีสอร์ทที่อยู่ใน VTR ได้เห็นใช่ไหมคะ เพราะว่าบางครั้งเราเห็นสมาชิกไปล่องแพกันนะคะและอยากให้ทุกท่านอยู่สุขสบายมากกว่านี้ และอยากให้ทุกท่านลงสัมผัสพื้นที่สวนสนคือเป็นของเรานะคะ เป็นของเราจริงๆ เราสองคนมอบให้ท่านทุกท่านจริง ๆนะคะทำอะไรเนี่ยเราไม่เคยนึกถึงเราสองคนเลย นึกถึงพวกท่านค่ะ และอยากให้พวกท่านอยู่สุขสบายจริง ๆนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินตามรอยพระพุทธเจ้าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านำพาสู่ความสำเร็จนำพาสู่ความเจริญแน่นอนค่ะ หยุดเห็นแก่ตัวนะคะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ จูงมือกันไม่ว่าจะเป็น upline หรือ downline ให้ใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะ เพื่อความสำเร็จของหมอเส็งไทยแลนด์และทุกๆคนในห้องนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ถ้าใครอยากรวยอย่าลืมปีหน้ากินเครื่องดื่มหมอเส็งนะรางวัลที่1 50 ล้านนะครับ บอกก่อนนะครับ อ้าว
เรื่องจริงค่ะ เรื่องจริงเพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่นี้นะคะ คุณเล็กจะไปซื้อตู้เซฟหนึ่งหลังนะคะ และข้างในตู้เซฟจะบรรจุเงินค่ะ เงินคือเป็นของที่เรารู้ว่าบุคคลคือทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อเลยนะคะว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตู้เซฟหลังนี้ที่บรรจุเงินจำนวน 50 ล้าน เล็กเชื่อว่าต้องมีเจ้าของนะคะ เราอดใจนิดนึงนะคะ ของดีต้องรอค่ะ เดี๋ยวปีนี้นะคะน้องเปยเซียนขอพูดกล่าวความในใจแล้วก็กล่าวความรู้สึกขอบคุณกับสมาชิกทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ แล้วต่อไปโปจะดูแลบริษัทต่อครับ
ค่ะแล้วก็ เดี๋ยวไหว้ฟ้าทุกครั้งนะคะ
ขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณนะครับปีใหม่แล้วขอให้พวกเรานะครับมีแต่ความสุขความเจริญ นาเงินทองไหลมาเยอะๆรวยรวยอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอาเอารวย นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เราจัดงานขึ้นนะคะ เล็กกับน้องไปเซนขอเป็นตัวแทนกับสมาชิกหมอเส็งทุกท่านนะคะ ได้มีอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้นะคะ เล็กขอเป็นตัวแทนค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติให้กับคุณหมอเส็งและคุณนิพาด้วยนะครับ ครับผมทุกท่านครับและเพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ถึงก้าวที่ยิ่งใหญ่ที่ดีกว่าของพวกเราชาวหมอเส็งนะครับและเป็นสัญลักษณ์เพื่อเปิดเวทีแห่งเกียรติยศแห่งนี้อย่างเป็นทางการกระผมขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารทุกท่าน
และณโอกาสนี้นะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญคุณหมอเส็ง คุณนิพา และผู้บริหารระดับสูงทุกท่าน ร่วมทำพิธีเปิดงานเวทีแห่งฝัน วันแห่งเกียรติยศ หมอเส็งฉลองชัยก้าวไกลสู่ปีที่ 14 และเพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงของพวกเราทุกคนสู่บริษัทหมอเส็งไทยแลนด์จำกัดนะคะ ทุกท่านพร้อมไหมคะ เราจะมานับถอยหลังด้วยกันนะคะ
5 4 3 2 1เชิญครับ เสียงมาเสียงมาเสียงมา ว้าว เสียงพวกเราแค่นี้เองเหรอเสียงมาเสียงมา ว้าว โอ้โห ครับและในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณหมอเสงและคุณนิพาพร้อมด้วยผู้บริหารทุกท่านให้เกียรติร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับผม เชิญได้เลยโอ้โหวันนี้ นะครับสื่อมวลชนมาแทบทุกช่องเลยนะครับ นะครับ
เป็นภาพที่น่าประทับใจเลยนะคะ
ใช่ครับ และงานดีๆแบบนี้ครับ1 ปีมีครั้งเดียวพวกเราชาวหมอเส็งครับ ครับและขอขอบคุณนะครับคุณหมอเส็งและคณะผู้บริหารทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ต่อไปนี้นะคะยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทางบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์จำกัด ภูมิใจนำมาให้ทุกท่านได้รู้จักนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Diamond Red ขอเชิญทุกท่านร่วมรับทราบรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอาละครับ ทุกท่านเบาเสียงหน่อยนะครับ
จากประสบการณ์และการวิจัยศึกษามาอย่างยาวนาน ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ใหม่ของผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทย ด้วยการรวบรวมคุณประโยชน์จาก3สมุนไพร ตั้งถั่งเช่า เห็ดหลินจือ และหญ้ารีแพร สู่ยาวิเศษหนึ่งเดียวในรูปแบบบรรจุขวดพร้อมดื่ม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไดมอนด์เรดตราหมอเส็ง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Diamond Red ตราหมอเส็ง ยังช่วยบำรุงโลหิตให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ชุ่มชื้น ดูมีน้ำมีนวล พร้อมปรับสมดุลฮอร์โมนในเพศหญิงให้สมบูรณ์ ขับน้ำคาวปลา สร้างเนื้อเยื่อกระชับผิว และกระชับความหย่อนคล้อย ทำให้คุณทั้งสวย สุขภาพดี และร่างกายแข็งแรง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Diamond Red ตราหมอเส็ง ที่รังสรรค์ขึ้นมาสำหรับคุณผู้หญิงทุกท่านโดยเฉพาะ
ขอเสียงปรบมือดังที่สุดอีกครั้งหนึ่งครับผม เอาละครับทุกท่านครับและลำดับต่อไป ผมขอเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีการมอบรางวัลเกียรติยศ ผู้บริหารระดับโกคุณวุฒิฉัตรเพชรใหม่ทั้ง9ท่านนี้ครับ
ค่ะระดับชั้นสูงสุดที่ต้องใช้ทั้งเวลาความมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อให้ได้มาซึ่งสมาชิกทุกท่านในที่แห่งนี้ก็สามารถก้าวสู่ระดับเกียรติยศอันสูงสุดแห่งนี้ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มารับชม VTR ของฉัตรเพชรใหม่กันได้เลยค่ะ
เชิญชมครับผม
บทสรุปแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ของบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์จำกัด ที่เปล่งประกายเจิดจรัสด้วยความสามารถ